สบู่แอมิโน ทำยากไหม มันต่างจากสบู่เบสสบู่กลีเซอรีนไหม และมันเป็นเหงื่อไหม ยังเป็นความลับ ที่ ยังไม่แพร่หลายนะคะ ยังไม่มีใครมาถ่ายทอด เท่าที่ทราบตอนนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมาถ่ายทอดให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ Krusu นะคะ สุพรรณวดีศิลารัตน์ ครูเปิดกลุ่มสอนเรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี เปิดมานานแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาคุยเรื่องการทำสบู่อะมิโน อันดับแรกเลย สบู่อะมิโนนะคะ มันจะเป็นสบู่ก้อนใสๆ ทำไม่ยากค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่เป็นความลับแล้วว่า ทำยังไง คลิปนี้นะคะ ครูจะสอนทำเป็นสบู่ก้อน สบู่อะมิโนนะคะ โดยเราจะแบ่งเป็นสอง part part แรกเนี่ย เราใส่ทุกอย่างรวมกัน ตั้งไฟให้ร้อน ที่ แปดสิบห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป หรือจนกว่า ส่วนประกอบที่เป็นของแข็งละลายหมด part ที่สองจะเป็น part ที่เราขึ้นสบู่แล้วค่ะ นึกถึงภาพตอนเราเอาด่างลงไป sponge กับน้ำมัน อันนี้เหมือนกัน part ที่สองเราจะ part สารละลายของไตรเอทานอลามีน ให้ความร้อนเช่นกันค่ะ ความร้อนพอๆกันเลยนะคะ เมื่อร้อนได้ที่แล้ว เราเท part B เนี่ยค่ะ ลง part A ค่อยๆเทนะคะ เทไปคนไปอย่าเทพรวดนะคะ เดี๋ยวเขาจะล้น พอเทลงไปเสร็จเราคนเขาสักครู่ ให้เห็นว่าเข้ากันดีแล้ว เราลดไฟลงค่ะ ไล่ฟองเข้าให้หมด แล้วเราก็เทลงโมแค่นั้นเอง จะใส่กลิ่นหรือไม่ก็ตาม ถ้าใส่น้ำหอมนะคะ แนะนำให้ผสมกับทวีนยี่สิบก่อน เพื่อให้สบู่เราใส เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะ เมื่อชั่ง part A เรียบร้อยแล้วเรา นำขึ้นตั้งไฟเลยนะคะ จะใช้ความร้อนประมาณ แปดสิบห้า องศาค่ะ ตอนนี้เราต้มให้ความร้อนอยู่นะคะ รอจนอุณหภูมิถึงค่ะ จะเห็นว่าความร้อนใกล้ถึง แปดสิบห้า แล้วนะคะ เรายกลงเลยค่ะ เมื่อความร้อนใกล้ถึงนะคะ เราคนช่วยหน่อยค่ะ เพื่อให้ละลายได้เร็วขึ้น เดี๋ยวพอละลายหมดแล้วนะคะ เรายกลงค่ะ เราจะเห็นว่าฟองค่อยๆลอยขึ้นข้างบนนะคะ และจะใสขึ้น อุณหภูมิ แปดสิบห้า แล้วนะคะ เตรียมยกลงเลยค่ะ เราเท part B ลง A นะคะ เทไปคนไปนะคะ ถ้ามันฟู่ล้นเราก็หยุดก่อนค่ะ ค่อยๆทยอยเทลงไปได้นะคะ ที่เห็นนี่คือฟองค่ะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักให้ฟองลอยนะคะ ลอยให้ลอยขึ้นให้หมดเลยค่ะ จะเห็นว่าฟองค่อยๆลอยขึ้นค่ะ ตั้งไฟเบาๆนะคะ ให้ฟองลอยขึ้น หรือถ้าเตาเรายังร้อนอยู่ ก็ตั้งไว้เลยค่ะ โดยไม่ต้องเปิดไฟนะคะ เมื่ออุณหภูมิลดลงประมาณ ห้าสิบ นะคะ เราเทลงเลยค่ะ ถ้ามีฟองอากาศเกิดขึ้นเราก็ฉีดแอลกอฮอล์ไล่นะคะ ฉีดแอลกอฮอล์ไล่ฟองค่ะ ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเราแกะออกจากโม เป็นอันเสร็จค่ะ เมื่อสบู่เซ็ตตัวแล้วแกะออกจากโมเลยนะคะ เราดึงให้มันกว้างๆก่อนค่ะ ดึงให้มันร่อนๆก่อน นะคะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรา ล้างน้ำนะคะ เวลาเราถ่าย สบู่เนี่ยค่ะ สบู่อะมิโนเนี่ยเราต้องฉีดแอลกอฮอล์ หรือว่าล้างน้ำนะคะ เขาจะได้ใส จะเห็นว่าตอนเทมีฟองอากาศเห็นไหมคะ จริงๆเราควรรองพื้นก็ด้วยสบู่สักนิดนึงแล้วค่อยแปะดอกไม้นะคะ เดี๋ยวขอดูอีกอันหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราลองล้างดูนะคะ ดูความเงา โยนลงไปเลยก็ได้ อ่า เห็นไหมคะ เอาขอบขอบรูดขอบขอบหน่อยนะคะ จะได้สวยๆ เสร็จแล้วนะคะ ห่อได้เลยค่ะ ไม่อยากลองผิดลองถูกหรือลองสูตรเองนะคะ สามารถทักใน ไลน์ แอด Krusu ทักเข้าไปในกลุ่มเรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี หรือทักเพจโรงงานของครูนะคะ สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ คอร์สออนไลน์ครู สอนมากกว่า ห้า สูตรนะคะ สมัครเรียนกันได้ค่ะ พบกันใหม่ episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ